การทำงานเป็นทีมไหม
รู้จัก
เหรอ มีอะไรบ้างที่ทำงานเป็นทีม
ต้องทำอย่างนี้ก็คือขั้นแรกเชื่อฟังเพื่อน
อืม อืม
เผื่อเพื่อนอาจจะ ฉลาดใช่ฟังผู้อื่นต้องฟังผู้อื่นไม่ใช่มัวแต่พูดแทรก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 อยู่นั่นแหละ
อืม อืม
แล้วมันจะเสร็จงานไหมเผลอเผลอไปเดี๋ยวอย่างเช่นแบบเราไปคุยกับเพื่อนแล้วมันเป็นงานใหญ่อย่างเช่นแบบเราต้องกู้ระเบิด
อืม
ไม่ใช่แบบเผลอเผลอไปโดนยิงตาย
อืม
มัวแต่พูดเผลอเผลอไปคนมาเห็นยิง ยิงใส่ตาย
เหรอโอ้
นั่นแหละ
เหรอ
ห้ามวุ่นวายกัน
เหรอ
ต้องทำงานเป็นทีม
เหรอ
ถ้ายิ่งเป็นเรื่องใหญ่ต้องยิ่งเชื่อฟังเพื่อน
อืม
ขั้นที่สองก็คือ
อืม
ร่วมมือกันคือถ้าเราจะร่วมมือกันก็คือ
อืม อืม
มันก็เหมือนจับมือกันแล้วก็ไปด้วยกัน
อืม อืม
คืออย่างนี้ สมมติ เราไปเจอสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเจอ
อืม อืม
อย่างเช่นเราเจอ เราเจออะไรบางอย่าง
อืม
ที่ตกมาแล้วเราเป็นด็อกเตอร์แต่คนอื่นอ่ะเป็นทหาร
อืม
เพื่อนเราทั้งหมดเป็นทหาร
อืม
เราก็ต้องไปบอกเพื่อนให้มาตรวจสอบแต่ถ้าเพื่อนเราโดนตัวบางอย่างเกาะหน้าไปเราต้องช่วยเหลือเพื่อน
อืม อืม
ในการช่วยเขา
อืม
อย่างนี้เลย รับผิดชอบของหน้าที่ตัวเองก็คือพอเราพัง อะไรเสียหายแก่เพื่อนเราต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่ให้เพื่อนมาทำเองแต่บางทีแบบเราทำไม่ไหวก็ไปให้เพื่อนมาทำแทนก็ได้
เหรอ
ให้เพื่อนมาทำแทนแล้วเราก็ทำช่วยแค่เนี้ย
อืม
แค่เนี้ย
เหรอ
แล้วอย่าห้ามมาเถียงกับเพื่อนเพราะว่า บางทีเถียงแล้วเถียงไปเถียงมา พอเพื่อนยอมแล้วเราเป็นแล้วเราแบบรอดตัวไป
อืม
บางพอเราแก่ตายเราก็จะไปเยือนนรกได้ถ้าเราถ้าบุญเราไม่สูงพอ
อืม
บุญเราอย่างน้อยน่าจะสูงสักประมาณเจ็ดร้อยมั้ง
เหรอ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยถึงว่าเยอะแล้ว
เหรอ
เพราะว่าหาทางเจ็ดร้อยมันก็ง่ายนิดเดียว
อืม
แต่ว่าถ้าหนึ่งแสนล่ะ เออยากอยู่ยากอยู่น่าจะมีบุญทั้งหมดหนึ่งแสนแต่บุญมันหายากไงน่าจะสักประมาณหนึ่งพันแน่นอนเพราะบุญมันหายาก
อืม อ่ะข้อต่อไป มีการติดต่อสื่อสารกันภายในทีม
เหมือนเดิม
อืม
<laughs> จะไปกู้ระเบิดต้องมีการสื่อสารกันด้วยถ้าเราไม่สื่อสาร เราอาจจะแบบ เผื่อแบบเพื่อนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่แล้วเราไปทางผิดเพื่อนก็จะบอกถ้าเราแต่ถ้าเรา ไม่ได้ฟัง เตรียมตัว เข้าโลงศพ
มีความสามัคคีภายในกลุ่ม ภายในทีมคือยังไง
ก็คืออย่างนี้ ก็คือพอเราไปพบคนอื่นเราก็ เราก็สร้างกลุ่มเราทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
อืม
ทำให้คนนั้นเป็นทำให้คนนั้นช่วยเหลือเราได้มากขึ้นมากขึ้น
อืม
และติดต่อกันได้มากขึ้นมากขึ้น แล้วทำให้ฉลาดไปพร้อมๆกัน
อืม
แค่นี้แหละ
เหรอ
ประวัติแค่นี้ง่ายๆจิ๊บจิ๊บ
เหรอ
โอ๊ยยุงเนี่ย
มีความเป็นธรรมและตรงไปตรงมาอ่า ไม่เห็นแก่ตัวคืออะไร
ไม่เห็นแก่ตัวก็คือ เราอะพอไปทำอะไรเราต้องผิดเราต้องรับผิด
อืม
แต่ถ้าเราไม่รับผิดเดี๋ยวเขาจะว่าเราว่า ไอเห็นแก่ตัว
อืม
ไม่ช่วยเหลือคนอื่น
เหรอ
เห็นแก่ตัว ถ้าอิจฉาก็คือ
อืม
ถ้าเราอิจฉาแล้วก็คือแบบนี้ก็คือ เราอิจฉาว่าหนีคนนั้นมันทำดีกว่าเราฉันจะต้องเอาคืนมั่งแต่บางทีก็แบบเอาคืนแบบ เอาคืนแบบดีๆนั่นแหละเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ว่าเราว่าเราอิจฉา
อืม อืม
เราต้องเอาคืนแบบดีๆ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเอาคืนแบบไม่ดีก็คือวางกับดักไปเอาคืนอ่ะ
อืม
เหมือนในอนิเมะหนึ่งที่แบบคนพยายามเหนือชั้นกว่าสกุมโตะอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละแต่สุดท้ายสกุมโตะมีความสามารถเยอะ
อืม
ก็เลย ก็เลยคนที่แกล้งก็เลยพ่ายแพ้ไปแค่นั้นแหละจบ
อ๋อ อ่ะ งานอะไรบ้าง
หัวหน้าเราต้องเป็นคนกำหนด อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันกำหนดแต่ถ้าหัวหน้าเรากำหนดไม่ถูกแสดงว่ามันไม่ใช่หัวหน้าที่คิดหัวหน้าที่คิดว่ามัน easy แต่ความจริงโคตรยาก นั่นแหละถ้ากำหนดผิดก็ไม่ต้องไม่เป็นไรกำหนดใหม่ได้เพราะเป็นหัวหน้าแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นรัฐบาลนี้แบบ ถ้ารัฐบาลกำหนดนี้ทำผิดนี้เออ เออแต่ถ้าเราไม่ใช่รัฐบาลนี้ซวยนะเพราะว่าเพื่อแบบรัฐบาลเห็นแล้วแบบกำหนดอะไรของเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโรงงานกูพังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสิ่งที่กูจ่ายมาพังอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ เจ็บคอ